ค่ะ ดอกดาวเรืองของป้าตุ้ยกะปีเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ดอกใหญ่ดอกโต เคยได้ไปถ่ายแต่ของคนอื่น ที่นี่ค่ะ ได้มาถ่ายของเจ้าของแล้วเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ต้นบ่ใหญ่ดอก ต้นบ่ใหญ่ ต้นน้อยๆ ก็ออกดอกออกดวงให้เฮาเห็นแล้ว พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องค่ะ ดอกใหญ่ดอกโต ดอกใหญ่ดอกโตเนาะ พ่อแม่พี่น้อง อุ้ย สะอื้นสะออน พ่อแม่พี่น้อง ดอกใหญ่ดอกโต ดอกใหญ่ดอกโต พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ค่ะ นี่ ดอกใหญ่ดอกโต นี่ สะอื้นสะออน พ่อแม่พี่น้อง สะอื้นสะออน อุ้ย งามหลายคักค่ะ เห็นแต่ของผู้อื่น พ่อแม่พี่น้อง เห็นแต่ของผู้อื่น อันนี้ดอกต้อยติ่ง ต้อยติ่งเพิ่นก็บานไว เฉาไว พ่อแม่พี่น้อง บานไวเฉาไวเนาะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ แล้วนี่ก็มา นี่ ดอกบานชื่นแคะ พ่อแม่พี่น้อง บอกดอกบานชื่นแคะ สีแดง อุ้ย ที่แดงสดจังซี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง เป็น คือเพิ่นเพิ่งเกิดเด้พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเพิ่งเกิด พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ถ้าสมมุติว่าเพิ่นอยู่โดนอยู่นั่น สีเพิ่นสิจืด สีเพิ่นสิจางเนาะพ่อแม่พี่น้อง ที่แดงสดแดงนั่นคือเพิ่นเพิ่งออกใหม่ พ่อแม่พี่น้อง นี่ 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 จังซี่ พ่อแม่พี่น้อง นี่ นี่ ค่ะ นี่คือเพิ่นเพิ่งออกใหม่ พ่อแม่พี่น้อง แต่จังซี่นี่คืออยู่โดนแล้ว พ่อแม่พี่น้อง อยู่โดนแล้ว ค่ะ นี่ล่ะ อุ้ย เป็นไม้ที่แบบ สิว่าจังใดล่ะ พ่อแม่พี่น้อง ทน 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 ทนเนาะค่ะ ทน พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย นี่ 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 อันนี้ที่แดงบ่สด แดงบ่นั่น แล้วก็อันนี้ก็คือดอกดาวเรืองพันธุ์ผสมเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ดาวเรืองพันธุ์ผสมค่ะ นี่ นี่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดาวเรืองพันธุ์ผสม สีส้มกับสีเหลือง ก็งามหูงามตาไปอีกแบบหนึ่ง อันนี้ก็ดกคือกัน พ่อแม่พี่น้อง ดก ดก พ่อแม่พี่น้อง เกิดซะ อุ้ย นี่ ป้าตุ้ยกะปีก็ได้อันนี้ล่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ได้นี่ล่ะ บูชาพระ เดี๋ยวสิมาตัดแล้วก็สิเอาไปใส่แจกกันบูชาพระอยู่ พ่อแม่พี่น้อง สีเหลือง งามงามงาม พ่อแม่พี่น้อง งามคนละแบบกับอันนั่น พ่อแม่พี่น้อง อุ้ย สดใส สดใส พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่ พ่อแม่พี่น้องค่ะ แล้วบัดที่นี่ อันนี้ก็จะเป็นดาวเรือง เอ้ย บ่แม่น บานชื่นแคะอีก พ่อแม่พี่น้อง อันนี้สีส้ม พ่อแม่พี่น้อง สีส้ม ถ้าส้มสดใสเนาะ นี่ ส้มสดใสจังซี่นี่ แสดงว่าเพิ่งเกิดใหม่ พ่อแม่พี่น้อง เพิ่งออกดอกใหม่ แต่ส้มซีดส้มจางนี่คือเพิ่นอยู่ดนแล้ว พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นอยู่ดนแล้วค่ะ นี่ เพิ่นก็สิแตกดอกแตกนั่นออกมาเด้ พ่อแม่พี่น้องค่ะ เนี่ย แบบบ่ให้ได้ร่วงโรยได้ง่ายเลย พ่อแม่พี่น้อง บ่ให้ได้ร่วงโรยได้ง่ายค่ะ นี่ พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็สิอันเป็นดอกตูมขึ้น สิงหลิงสังหลางพี้ แตกขึ้นมาเป็นดอกแย้มแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ดอกตูมเป็นดอกแย้มแล้ว พ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่ล่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ยังว่า งาม คือเฮาก็ต้องมีอันแนวสวยๆ งามๆ จังซี่เนาะ พ่อแม่พี่น้อง ไว้เบิ่งไว้แยงพร้อม พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาต้องมีจังซี่ ไว้เบิ่งไว้แยงพร้อม พ่อแม่พี่น้อง ให้หัวใจเฮาได้เบิกบานชื่นบานแน่ซั่นล่ะเนาะ พี่น้องได้เห็นความงามของต้นไม้แน่ เบิกบานหัวใจของเฮาจังซี่ล่ะ พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็อันนี้ก็คือต้นหลิว พ่อแม่พี่น้อง ต้นหลิวเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เป็นดอกไม้ที่ปลูกง่าย นี่ป้าตุ้ยกะปีซื้อมาเก้าต้น พ่อแม่พี่น้อง นี่ เพิ่นกะบาน บานใหญ่ก้าหน้าบาน พ่อแม่พี่น้อง ดอกหลิวค่ะ เอามาปลูกเอาไว้ให้บ้านเป็นสิริมงคลค่ะ บ้านมีแต่ความรัก ความร่มเย็น ความยั่งยืนเนาะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่ล่ะค่ะ ดอกไม้ค่ะ ความงามเล็กๆ น้อยๆ รอบบ้านของป้าตุ้ยกะปีเนาะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ จ้ะ นี่ ทำให้บ้านเฮาสดใสได้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง ทำให้บ้านเฮาสดใสได้ค่ะ นี่ล่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ค่ะ ได้เห็นสีสัน สีแดง สีเหลือง สีส้ม สีม่วงค่ะ ม่วงอ่อน ม่วงแก่ไป มันก็สร้างให้เฮามีความสุขได้เด้ พ่อแม่พี่น้อง บ่ต้องไปหาไสความสุขค่ะ หาอยู่บ้านเฮานี่ล่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ความสุขบ่ต้องไปหาไส หาอยู่บ้านเฮานี่ล่ะ พ่อแม่พี่น้อง